สวัสดีครับ เอฟซีต่างๆ พี่น้องครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวแล้วตากข้าวครับ หน้าบ้านดีเจรื่นรมย์ครับ เบิ่งพี่น้อง สภาพข้าวเป็นจั่งใดครับ นี่เบิ่งพุ้น พายุตกอยู่เบิดมื้อครับ นี่ ตากบ่ได้เลยครับ ตากข้าวบ่ได้เลย พุ้นเบิ่งเอา บรรยากาศตกอยู่เบิดมื้อแต่เช้าครับ ได้ห่อไว้ ได้ห่อข้าวไว้ครับ ตกเบิดมื้อฮอดค่ำครับ พายุจ๋ามีครับ วันที่ 27 ตุลาครับ อาจสิเข้าฮอด 28 29 30 ปลายพอดี ข้าวก็ออกหน่อพอดี พี่น้องสิไปหว่านต่อเลยก็บ่จัก หม่าข้าวปลูก บ่หม่าข้าวเปียกเด้ หม่าข้าวปลูก <laughs> เอา เอฟซีต่างๆ ครับ หน้าบ้านดีเจรื่นรมย์ครับ นี่ รอบบ่ายๆ ครับ บ่าย 3 บ่าย 4 โมง พุ้นครับ เปียกตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นครับ บรรยากาศ วันที่ 27 ตุลาคม หน้าสำนักงานเละเลยครับพี่น้อง ตกคักตกแน่ ผมไปส่งยาบ้านคุ้มพลไวยเพิ่งมา เอารถจักรยานคันใหญ่ไปจอดไว้ข้างนอกพุ้นครับ เอาขึ้นมาบ่ได้ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง พุ้น ฟังเสียง ฟังเสียงฝนครับ พายุจ๋ามี นี่เบิ่งเอา ตากข้าวหน้าบ้านครับ เละปานหยังพุ้น พุ้น น้ำไหลถนนเลย นี่ครับ เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มถนนพุ้น ยาวไปฮอดพุ้นครับ สี่แยก พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอา พายุ พายุจ๋ามี เอา 0619590410 ครับ อยากได้ยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งครับ โทรหาดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องเด้อ วิทยุพร้อม ว่ากันไป 0619590410 เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ